เบตันชัวร์รถรู้คู่ทะเบียนสวยประสบการณ์ สามสิบ ปีไม่มีถอย คัดสรรเกรดเอทุกคัน เลือกได้เป็นร้อยรถสวยไม่น้อยซื้อแล้วมีแต่รอยยิ้มบริการการขายดูแลไม่ทิ้งกัน รับประกันทุกคันไม่มีชนนะพลิกคว่ำน้ำท่วมปลอดภัย หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์โปรโมชั่นมากมายให้เลือกสมใจ Breyton Sure รถพรีเมียมคุณมั่นใจได้เลย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ สู่รายการรถแซ่บเว่อร์ค่ะ วันนี้นะคะมากับรถเข้าใหม่ค่ะ เป็นรถ เอส ยู วี แบบอเนกประสงค์ สามารถขับใช้งานได้ทุกวันเลยค่ะ และที่สำคัญเครื่องยนต์ดีเซลนะกับ BENZ GLC สองห้าศูนย์ ดี เป็นตัว Off-road นะคะ ดับเบิลยู สองห้าสาม ปี สิบแปดจุดหนึ่งเก้า เลขไมล์หกหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นเอง ราคาสุดคุ้มวันนี้เพียงแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะสำหรับภายในห้องโดยสารของคันนี้โทนสีดำเบาะหุ้มในหนัง Artico เบาะสามารถปรับไฟฟ้าได้พวงมาลัย multifunction สามก้าน มีระบบเปลี่ยนเกียร์ Paddle Shift ที่หลังพวงมาลัยค่ะ แล้วก็ได้เป็นตัวเกียร์คอเก้า speed ในส่วนของจอกลางนะคะ ขนาด แปดจุดแปด นิ้ว รองรับได้ครบทุกฟังก์ชันเลย ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay Android Auto นะคะ สามารถเชื่อมได้หมดเลย คอนโซลกลางตกแต่งมาแบบลายไม้สีน้ำตาล จอย iDrive นะคะ touchpad ค่ะ มีมาให้ด้วยพร้อมกับจอยค่ะ โหมดการขับขี่ค่ะ ประกอบไปด้วยโหมด Eco Comfort Sport Sport Plus แล้วก็ Individual Mode นั่นเองค่ะ ด้านหลังของเขาก็คือกว้างมากๆเลย นั่งได้แบบสบายๆเลยค่ะเบาะค่อนข้างที่จะใหญ่เลย พื้นที่ Headroom เนี่ยเหลือเยอะมากๆเลย ใครที่ชอบ GLC สองห้าศูนย์ นะคะ บอดี้สีเทาแบบนี้ภายในดำแบบนี้ค่ะ สภาพสวยพร้อมใช้งานเลย ราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ ในส่วนของด้านหลังสปอยเลอร์หลังค่ะ พร้อมกับไฟเบรกนะคะ ได้เป็นตัวไฟท้าย แอล อี ดี กล้องถอยหลังมีมาให้นะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะ สี่ จุดค่ะ ในส่วนของฝากระโปรงท้ายเนี่ยเปิดปิดแบบระบบไฟฟ้านะคะ ภายในกว้างขวางเลยค่ะ สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญเลยสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยมีมาให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวม่านกั้นสัมภาระนะคะ แล้วก็เบาะเนี่ยสามารถพับได้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะ คันนี้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลล้วนเลย เครื่องยนต์ สองจุดหนึ่ง ลิตรนะคะ ให้พละกำลังแรงม้าสูงถึง สองร้อยสี่ แรงม้าเลยค่ะ ยังมาพร้อมกับ warranty สูงสุด สอง ปี เจ็ดหมื่น โลอีกด้วย ลูกค้าท่านไหนที่สนใจฟรีดาวน์นะคะ คันนี้สามารถทำได้ค่ะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า หก ศูนย์ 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 นะคะ หรือว่า แอดไลน์ แอท เอ ดี ดี เก้า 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 ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
เบตันชัวร์ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน รถมือสองคุณภาพดีพร้อมให้คุณมั่นใจ เลือกเราไม่มีผิดหวังไม่ต้องกลัวเบตันชัวร์คือคำตอบที่ใช่ ชัวร์